ฮะ
ใช่
แฟนคลับเป็นล้าน
คลิปพ่อกับแกเนี่ยเป็นล้านเลย
คลิปไปหาพ่อ
4 ล้าน 4 ล้าน
4 ล้านกว่าใช่
4ล้าน
อ๋อ
ไหมพ่อ
กว่าเลย
ที่อยู่กรุงเทพ
ไม่ใช่
อยู่ไหนนะ
อยู่บ้านนอกอยู่
อยู่บ้านนอกอยู่บ้าน
เออเออ
น้องเม็ก
หนองเมก4 ล้าน
เป็นเมียน้อยพ่อใหญ่วีค่ะ
เออที่อยู่หน้าเวที
ใช่ค่ะ
ล้านหนึ่งคลิปนั้นล้านแตก
ใช่ บ้านเป็น 4 ล้านนะ4
แต่
ล้านกว่าคลิปนี่
แต่ก็พัง ความ บาท
แม่
อ่ะเดี๋ยว
เอาบอลืม
พ่อ
ต้องเอาคลิปสั้นมาแล้ว
โหดโทษที่เป็นฟังแท้ จะไม่เห็นคักแท้
ได้พอ
โอ้ยดูสิเนี่ยกันโทษแท้ดูสิเนี่ยกันโทษแท้
ยัง
ยิ้มไหลไปถึงเนี่ยแล้ว ก่อน
เป็นอะไรกับพ่อนะคะ
เป็นเจ้าภาพก่อนอันดับแรกไม่เป็นแฟนคลับก่อน
เออ
เป็นครับก่อน
เป็นแฟนคลับก่อน
แล้ว
แล้วก็มาเป็นลูกสาว
เออ
แล้วก็มาเป็น
แล้วก็มาเป็นอะไร
เป็น ลูกหัก
ลูกหัก
เป็นลูกฮัก
แล้วก็เป็น
คนคือซาคักแท้
เจ้าภาพ
เป็นจะ
เจ้าภาพก็เป็น
เป็นปัจจุบัน
มาตัวอย่าง
คนคือซาคักแท้ว่าเป็นเมียหน่อยมาอย่างนี้
เป็นเมียน้อยพญวีแม่
ไม่ใช่หน่วยสองนี่
เป็นบอ
ไม่ใช่หน่วยสอง
ไม่ใช่หน่วยสองนี่
ปาดนี่นะ
คลิปแตก4 ล้าน
ไม่ คือ จะกลับตั้งแต่โชว์ที่แรกแล้วเนี่ยวันนี้
อ่า อ่า
วัน
อ่า
อิ่มมาก
นี้จะกลับแต่โชว์ที่แรกเลย
อิ่มมาก อะไรไม่รู้เยอะมากอิ่มอิ่มอกอิ่มใจ
อิ่มตั้งแต่ยืนตรงคุณบอก
แมน
เพลงแรกเพลงแรกคนละ
อิ่มตั้งแต่ยืนตรง
โชว์ใหญ่อะโชว์ใหญ่น่ะ
โชว์ใหญ่
ใช่
โชว์เปิดใหญ่น่ะจะกลับแล้วอิ่มมากอิ่มใจมากพ่อจะไม่คักแท้
เออ
ก็
จะไปเอาใส่ไม่ให้คักแท้
เฮ็ดคักอีหลี
จะไปให้ใจไม่ให้คักแท้
อีหลี
แม่นบอ
เงือดเล่ามาสันหนึ่งใช่
เงือด หัวจิตแตกเนี่ย
นั่งไม่ได้เลยต้องยืนดูมิฉะนั้นมันจะพลาด
จะร้องไห้เลยจะร้องไห้
อีหลี
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมยกนิ้วให้ลูก ให้เจ้า
ครับ
คอยให้
ปลาย
เพิ่นหลายแล้วคอย
ให้เขาพายา ขนาดน้องเขายังแต่งเองเลย น้องยังแต่งเองเลยเนี่ยน้องไม่หยือเลยนะเนี่ย
ก็เยอะครับ
ใช่ เบิ่งมามันเต้นเบิ่งมามันเต้น
เกิดฮะ
เบ็ด
อ๋อ
ให้เขาพา
เบสมากับแม่
ซับพ่อให้พ่อแล้วแม่
เบื้องหลัง
เอาแก้มมาแก้มกันละ ครับพ่อ
ไม่กล้ามาขอคนอื่นพี่เอาลิปอย่างอื่นให้พ่อทาเลย
ไม่ดีแล้วเพราะว่าพ่อจะได้ไม่จืด
เออ เออพ่อได้แล้ว
เออ
ขอนอนเลย จากสาวหน่อยเพชรบ้านแพง นะครับที่ได้มาเป็นเกียรติ เปิดฤดูกาลของศิลปินผู้ไทยนะครับคืนนี้พี่น้องมาบอกครับ นะครับมาขอเสียงตบมือหน่อยครับ ครับคือจะผมบอกแต่หัวแรกไปละนอตีไปตีมาเขาเลยบอกเขาบอกในจุดนั้น เอาสั้นๆว่า นะครับ ความฮักนี่ บ่มีอหย่างซ้ำ นะครับสำหรับพ่อวี อันนี้ก็แม่นดาราได้มีโอกาสไปถ่าย หนังนำกันค่ายอ้อ
ครับผม
นะครับไปเห็นตัวจริงนะครับเรามาหวัดดีพ่อวีเราก็จ้างผมเนี่ยจ้างศิลปินผู้ไทยนี่ไปงานพร้อมมางานในบ้านอีกเนาะ
แม่นครับ
ครับ
คือดิวเคยจ้างศิลปินภูไทยไปบ้านดิวนะครับก็เลยแบบไปเห็นพ่อเมื่อนั้นเห็นพ่ออยู่โฟมพนคร บัดที่นี่พ่อก็เลยบอกว่ามาเปิดวงน้ำพ่อบอ
ครับ
ดิวก็เลยแบบ ตอบตกลงมาครับมื้อนี้มากับบ่ได้เอาคาโตบ่ได้เอาอย่างเดียวพี่น้องมา support ศิลปินภูไทยครับ
สดๆจังหวะนะครับ อ่อนซ่อนนะครับได้ดารามาเหยียบเวทีให้ค่ายอ้อนะครับค่ายอ้อสองกสิมาปีหน้าพอนะบอสโจว่า อันพอมีส่วนนะบอกค่ายอ้อสอง
มีครับมีครับได้ผู้ใดได้เบิ่งหนังคายอ้อนะครับ ภาค2นะครับพอวี่กับสิได้ไปเล่นคือเก่าเด้
ครับ
นะครับปีหน้านะครับปี69ฉายแน่นอนนะครับเอาพอวี่บ่อยากบอกอย่างหลายนะครับขอมอบ
ครับ
เพลงดังปังรวยครับ
สาธุสาธุสาธุทุกส่วนจังหวะนะครับ สมพรปากนะครับบอสโจ ครับขอบคุณลูกดิวมากๆนะครับขอบคุณนะครับบอสโจขอบคุณที่หลานอุ้งอิงนะครับที่มาเป็นเกียรติให้กับศิลปินผู้ไทยเปิดฤดูกาลแล้วลูกมาในค่ำคืนนี้นะครับบ่มีหยังนอกจากให้พ่อวี่ เนี่ยไต้นมนี่แหละ เนาะลูกเนาะครับหักกันแพงกันขอให้ลูกๆเจริญรุ่งเรืองรวยแล้วก็ยิ่งขึ้นไปไข่อ่อนสองไข่ปังปังอีหลานหนึ่งออกชุดไหนก็ให้ปึ้งปึ้งปึ้งดังทั่วประเทศคือเขาให้เป็นขวัญใจของแฟนคลับแฟนเพลงคนคนนี้เป็นคนอัจฉริยะคนคนนี้เป็นคนที่นะครับพี่น้องหูเลยว่าหน้าอ่อนน้อมถ่อมตนพอมีเห็นกันบัดใดเจอกันบัดใดก็แล้วแต่ผู้น้อยเล็กน้อยคนนี้นะครับสิยางเขามาแล้วบอกเคยแบบว่าหวัดดีค่ะไม่ครับต้องลงติดพื้นก่อนจังสวัสดีอันนี้คือความอ่อนน้อมถ่อมตนของศิลปินอยากได้จังสี่จักสิบคนอยู่ในวงการเพื่อสิงามครับนะครับความงดงามของศิลปินที่ดังแล้วไม่ลืมตัวดังแล้วบ่ยานค่าสดๆแค่บาทนะครับ สำหรับข้างๆผมเนี่ยนะครับกะสมมติขอลืม บักลานะครับที่มาเมื่อนี้คนรวยระดับนี้คนดังระดับนี้มาเหยียบไปที่อีพ่ออีพ่อชื่นใจหลายหลายกอดจักบาทเลย ครับ ครับนะครับเอาคนเสียเรือเนาะ เพิ่นอยากคนเบื่ออยากแฟนคลับทักไลฟ์สดว่านะครับพี่น้องมิตรรักแฟนหมอลำตั้งแต่วินาทีแรกจนฮอดหมองนี้นะครับจังไดก็ตามสั่งอย่าเป่าตีเด้อนะครับม้วนเสียขนนะครับ
ไปน้ำแนว
อ๋อ FC พี่วิวครับอ๋อ FC พี่วิวโอ้ ครับขอบคุณครับ
จอย
คุณเซต้านะครับผม
ลงจากโล
ขอให้พี่น้องครับ
ครับ
ขอสวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมคุณมุกตาตะวันพูดครับผม
โอ้มวนมวนมวน
ไก่ปูครับ ไปเธอทายไหนหน้า
นี่เรากำลังแต่งหน้าอยู่นะคะ เพราะว่าเราจะขึ้นต่อไป เราจะขึ้นตอนลำ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าอยู่